แล้วก็มองหาเส้น spine ก่อนว่า spine อยู่ตรงไหนอย่างคนนี้นะคะ เส้น spine เขาก็จะแบบอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ไล่เส้น spine เห็นไหมคะ เส้น spine เขาจะ5ไป6นะอยู่ประมาณนี้รู้ได้ไง5 6ก็เลยจุดโก่งแล้วจุดโก่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดีไซน์นะคะเอาลายง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้ ขีดค่อยๆขึ้นไล่ขึ้นมานะคะ เอาแซมด้วยไหมคะโน่
แซมหน่อยก็ได้ครับอาจารย์
แซมหน่อยแล้วก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ
ครับ
ดีไซน์ นะคะ โค้งอันนี้เขาเรียกว่าลายคลาสสิกนะคะจะไม่มีอะไรมากค่ะเน้นลายเรียบๆนะคะ เน้นรักษาช่องไฟนะคะแล้วก็ ให้สะอาดนะคะอันนี้ก็ไหลโค้งกับเส้นสปาย ถ้าเราเก่งแล้วเราไม่ใช้ดินสอร่างก็ได้นะคะ นะคะไหลลู่ลงนะคะ เขียนบ่อยๆนะคะเขียนบ่อยๆมันก็จะ ได้เอง นะคะ มาแล้วท้ายๆนะคะ เราจะเส้นถี่ขึ้นนะอันนี้ถ้าเราฝึกเก่งอยู่แล้วอ่ะเราก็จะจำลายได้อยู่แล้วเนาะ โอเคอันนี้เราก็ได้ส่วนของหัวคิ้วแล้วนะคะ ทีนี้ส่วนของ upper นะคะเมื่อกี้เรียกว่าหัวคิ้ว lower แล้วก็ upper นะคะ เราก็เอาเส้นธรรมดาค่ะลู่ไหลไปตามลักษณะเส้นขน เอาทีละครึ่งก็ได้อย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดลากดึงยาวก็ลากทีละครึ่งนะคะ แล้วก็มีเหยียดลงมานะคะ ให้หางเหยียดนิดนึงนะคะ เพราะคนเอเชียหรือว่าคนไทยก็จะแบบชอบแบบงานแบบหวานๆนะคะโอเค แล้วก็ แอนเอสนิดนึงหางๆ ให้มันไหลมาอย่างนี้